สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะคลิปนี้มาดูผัดหมูใส่ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะเครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีพริกสดค่ะ เอฟ ซี ค่ะมาเลยค่ะมาดูกันเลยค่ะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เอามาดูค่ะน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทราย เต้าเจี้ยวค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ผงชูรสค่ะ พริกสดค่ะ กระเทียมเจียวหน่อยนึงค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เปิดไฟแรงๆเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกนะคะ เอฟ ซี ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ หมูสุกแล้วค่ะใส่ผักคันจองลงไปเลยค่ะจวดเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ป้า ผัดเลยค่ะ ผัดหมูขึ้นมาเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ผัดผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ นี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ แซ่บๆนำกันด้วยค่ะพี่น้อง ผัดผักคันจองให้สุกค่ะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้องผัดผักคันจองใส่หมู แซ่บๆเลยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครัวพันตุลากันค่ะนี่ค่ะโอ้ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ้งป๊อด โอ้โหน่าทานจังเลยค่ะ น่าทานจังเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บ ตักใส่ถาดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะมาทานด้วยกันนะคะเครื่องปรุงมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสครึ่งช้อนชาน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มีพริกสดครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะจะหั่นแฉลบหรือว่าใส่เป็นเม็ดเลยก็ได้ค่ะใส่เป็นผลใส่เป็นลูกเลยก็ได้ อร่อยอร่อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเบิ้งป๊อดฉ่ำๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะแซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะฝีมือครูพันตุลากันสูตรเด็ดเคล็ดลับ ช่องครูพันตุลากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะโอ้คุณ สุดยอดเลยค่ะ พบกับครูพันธ์ได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ